เคยมีอาการชาร้าวไปที่แขนบางครั้งชาที่บริเวณมือกันบ้างไหมครับตอนกลางคืนตื่นมาจะต้องมาสะบัดสะบัดมือแบบนี้เลยหรือว่าเวลานั่งทำงานอยู่นานๆแล้วมีอาการชาร้าวลงมาจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดที่ปลายมือเหมือนเข็มทิ่มบริเวณปลายมือบางคนเข้าใจว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานหรืออาจจะเป็นโรคหัวใจหรือหนักหน่อยอาจจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือมีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมาไม่ใช่อาจจะร้อยละ 60-70% เนี่ยปัญหามันจะมาจากตัวเส้นประสาทแล้วก็หมอนรองกระดูกที่บริเวณต้นคอรวมไปถึงการหนีบของกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการชาได้นะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาบอกข้อสังเกตแล้วก็วิธีการจัดการเบื้องต้นกับอาการชาที่เกิดขึ้นจากแขนปลายมือแบบนี้แบบรักษาให้ตรงจุดกันครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบวิธีการ LIVE แบบนี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาชมร่วมกันนะครับส่วนใครที่มีอาการชานะช่วยกด1นะครับแล้วเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอาการชาแบบนี้เนี่ยรักษาอย่างไรเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นมานานแค่ไหนแล้วนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วมาเรียนรู้ร่วมกันให้กด2นะครับแล้วเช็คสัญญาณให้หน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับส่วนใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยเดี๋ยว ทิ้งคำถามไว้ข้างล่างตอนนี้เราอยู่ในช่วง LIVE สดรักษาให้ตรงจุดเนาะเดี๋ยวให้แอดมินดึงคำถามขึ้นมาถามตอนท้ายรายการได้เลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกันนะครับอาการชาเนี่ยจริงๆ เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรนะครับจริงๆอาการชาอย่างที่บอกครับร้อยละ 60-70 เนี่ยมาจากตัวหมอนรองกระดูกนะครับแล้วก็เส้นประสาทมันกดทับนะซึ่งเราเจอได้บ่อยในคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยคนไข้มาทำกายภาพบำบัดก็จะมีอาการพวกนี้นะครับนี้ตำแหน่งที่มันจะเกิด ปัญหาตำแหน่งแรกที่เจอได้เลยก็คือหมอนรองกระดูกคอเสื่อมและกดทับเส้นประสาทก็จะทำให้มีอาการปวดร้าวลงแขนได้นะครับซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่แค่ปวดอาจจะเป็นอาการชาต่อมาครับอาจจะเป็นตัวกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณต้นคอเนี่ยเกิดการหนีบเส้นประสาทนะครับก็คือกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอแถวเนี้ยมันตึงมันเกร็งแล้วก็หนีบเส้นประสาทแล้วทำให้มีอาการชาลงไปที่มือได้นะครับต่อมาครับอาจจะเป็นอย่างนี้ครับพังผืดที่บริเวณข้อมือเนี่ยเกิดการกดทับแล้วก็มีอาการชามากขึ้นในโรคนี้เจอได้บ่อยเหมือนกันนะครับเราเรียกว่า carpal tunnel syndrome นะซึ่งอาการชาพวกนี้จะเกิดขึ้นแบบไม่ได้เป็นตลอดเวลามันจะเป็นหายหายดังนั้นใครที่มีอาการชาที่จะต้องไปพบแพทย์นะก็คือคนที่มีปัญหามีอาการชาที่มีอาการอ่อนแรงของแขนร่วมด้วยนะดังนั้นถ้าเผื่อใครที่มีอาการชาลงแขนแล้วมันมีการอ่อนแรงร่วมด้วยอันนี้ต้องรีบพบแพทย์นะครับสัญญาณตัวแรกนะตัวที่2ครับถ้าใครที่มีอาการชาร้าวลงแขนแล้วมีปัญหา มีอาการปวดร่วมด้วยเนี่ยนะถ้ามีอาการปวดร่วมด้วยเนี่ยเราอาจจะต้องไปพบแพทย์เช่นเดียวกัน2อันนี้นะครับเป็นตัวสำคัญเลยนะครับซึ่งถ้าเผื่อใครที่มี2ตัวนี้เนี่ยต้องไปพบแพทย์ละแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีอาการแบบนี้นะโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ปวดมากเป็นแค่บางเป็นครั้งคราวเป็นนานๆเป็นทีหรือว่าพอเป็นแล้วก็หายไปสักพักกลับมาเป็นใหม่ดังนั้นถ้าใครที่มีอาการพวกนี้อยู่สิ่งที่เราจะต้องรักษาก็คือเราจะต้องรักษาเส้นประสาทกับหมอนรองกระดูกซึ่งเราสามารถทำกายภาพบำบัดได้นะกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถทำให้ตัวหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่ได้แล้วก็เส้นประสาทที่โดนกดทับเนี่ยสามารถ ทำให้เส้นประสาทมันกลับมาทำงานได้มากขึ้นด้วยแต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาเนาะดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องฝึกทำกายภาพบำบัดเดี๋ยวผมจะสอนให้ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าอาการมันยังไม่ดีขึ้นนะถ้าเผื่อทำกายภาพออกกำลังกายดูแลตัวเองนะไม่ดีขึ้นเราก็ต้องไปอาจจะมีการฉีดนะครับฉีดยาสเตียรอยด์เข้ากับตำแหน่งที่มันมีปัญหาซึ่งถ้าเผื่อทำพวกนั้นแล้วยังไม่ดีขึ้นอีกแนะนำว่าภายใน 6-12 สัปดาห์ต้องไปทำ MRI เพื่อตรวจละเอียดมากขึ้นเพราะว่าอาการอาจจะเป็นมากกว่าที่เราเป็นก็ได้โอเคไหมครับทีนี้เราก็คงอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรในการทำกายภาพบำบัดเนาะกับตัวนี้นะตัวที่เราจะใช้ในการออกกำลังกายกับคนไข้ที่เป็นเส้นประสาท โดนกดทับแบบนี้ก็คือการทำ nerve guiding เราเรียกว่าการยืดเส้นประสาทนะครับทำแบบง่ายๆนะครับก่อนที่เราจะทำเราจะต้องไปจัดการกับต้นคอก่อนเราเรียกว่าการออกกำลังกายเพื่อให้หมอนรองกระดูกมันเข้าที่ในทางกายภาพบำบัดนะวิธีการแบบง่ายๆนะครับให้มาทำท่านี้ เห็นนะด้านข้างเห็นนะครับใครไม่เห็นบอกด้วยนะเอาด้านข้างด้านนี้แล้วกันดูนะครับเราจะฝึกเก็บคาง ไม่ก้มนะครับคอตรงๆแล้วเก็บคางทำให้มันเหมือนมีคาง2ชั้นแบบนี้แล้วผ่อน10 ครั้งเป็น1เซตเราจะรู้บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกปวดร้าวลงมาที่บริเวณสะบักด้านในไม่เป็นไรนะครับทำได้เลยทำให้ครบ อันนี้ท่าที่1พอได้ไหมแบบนี้นะครับถ้าใครทำอยู่ ให้กด3หน่อย นะผมจะได้ดูว่ามีคนทำด้วยนะโอเค พอได้ไหมเราทำ10 ครั้งเป็น1เซตแล้วทำสักเซต2เซตต่อ1ชั่วโมงนะครับเวลาที่เรานั่ง ก้มทำงานเป็นเวลานานตัวนี้เราต้องทำโอเคถ้าเผื่อใครที่ทำแล้วรู้สึกดีขึ้นเราจะทำให้หนักขึ้นหรือถ้าใครที่ไม่มีเวลาจะทำแบบนี้ทำไม่เป็นให้เราทำอย่างนี้เลยตัวตรงๆนะครับแล้วก็เงยคอขึ้นมองเพดาน นะค้างไว้นับ1ถึง20แต่เราจะรู้สึกปวดที่บริเวณฐานต้นคอตรงนี้ ถ้าเรารู้สึกปวดเราก็ไม่ต้องเงยสุดนะครับเราเงยแค่นี้ก็พอ แต่ถ้าใครเงยได้ก็เงยให้สุดเลย แบบนี้แต่เราจะรู้สึกปวดมากถ้าเรารู้สึกปวดมากเราไม่ต้องเงยสุดเราเอาเท่าที่ได้ก่อน แล้วก็กลับมาคอตรงก็ทำเซต2เซต ต่อ1ชั่วโมงนะครับต่อ1ชั่วโมงเท่านี้มันจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกที่บริเวณต้นคอของเราเนี่ย มันลดแรงกดลดแรงกดลดโหลดลงไปแล้วมันจะกลับเข้าที่ได้โอเคไหมนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยเป็นกันเยอะพอสูงอายุยิ่งเยอะขึ้นก็จะยิ่งเป็นนะผู้ชายจะเป็นมากกว่าผู้หญิงด้วยนะดังนั้นใครที่มีอาการปวดคออยู่ทำไว้เลยนะครับต่อมาครับทีนี้พอเราเงยขึ้นสุดแบบนี้หมอนรองกระดูกเข้าที่แล้วเราจะมาจัดการกับเส้นประสาทเส้นประสาทก็คือเส้นสีเหลืองๆที่มันลงมาที่แขนแบบนี้แหละฮะเราจะจัดการอย่างไรไม่ยากเราทำแบบนี้ครับสมมุติว่าผมมีอาการชาแขนด้านซ้ายชาแขนด้านซ้ายสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะยืดเส้นประสาทโดยการเอามือไปพิงกับ ผนังก็ได้นะแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็บิดตัวออกไปทางด้านข้างแบบนี้ แค่นี้เองแล้วก็กลับมา หรือเราจะหมุนแขนลงมาเห็นไหมหมุนมือหมุนมือหมุนมือแบบนี้แล้วก็เอียงไปด้านข้างเรายืดค้างไว้นับ1ถึง10แล้วก็ผ่อนกลับมา1ถึง10แล้วก็ผ่อนกลับมาทำ3ถึง5รอบก็พอนะครับไม่ต้องทำเยอะนะแล้วก็อย่าให้มันรู้สึกตึงที่บริเวณฝ่ามือมากเกินไปนะอย่าทำให้มันชามากจนทนไม่ได้เอาเท่าที่เราไหวนิดเดียวทำนิดเดียวก็พอเพราะว่าเส้นประสาทมันจะเจ็บมากนะครับแล้วมันอาจจะทำให้เกิดเส้นประสาทบาดเจ็บได้โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผ่อน พอได้นะพอได้นะโอเคต่อมาครับเราจะยืดเส้นประสาทต่อนะเราจะมายืดโดยการทำท่านี้เราเรียกว่า nerve guiding นี่แหละคือ nerve guiding คือการยืดเส้นประสาทนะครับให้เรายืนแบบนี้แล้วเราก็บิดไปด้านหลังแล้วก็เหยียดแขนลงมา ในลักษณะนี้ แล้วก็ผ่อนกลับมา ดูออกนะครับเหยียดออกไป กลับมาคอเราอยู่นิ่งๆนะยังไม่เอียงคอนะครับเท่านี้ฮะเราทำแบบนี้ทุกวันอาการชาที่เกิดขึ้นอาการปวดร่วมด้วยก็จะดีขึ้นทำแค่นี้เองง่ายไหมนะใครบอกว่าง่ายกด4ให้หน่อยและใครที่ทำอยู่กด3ด้วยนะครับทีนี้ พออาการเราเริ่มดีขึ้นแล้วเราทำแบบนี้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อาการต้องดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยแนะนำว่าต้องไปตรวจเพิ่มเนาะแต่ว่าถ้าเผื่อมันเริ่มดีขึ้นแล้วเราไม่อยากจะกลับมาเป็นอีกแล้วเราอยากให้มันหายแล้วอาการปวดอาการชาไม่มีแต่ไม่อยากเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องไปฝึก posture ของเราก็คือท่าทางนะ การออกกำลังกายสำคัญท่าทางก็คือตัวเราอะครับโดยปกติเวลาเราทำงานเราก็จะหลังค่อมไหล่คอยื่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องไปฝึกคือพยายามให้ตัวตรงคอตรงนะคอไม่ยื่นไปเป็นยีราฟแบบนี้นะแต่ว่าเราต้องคอตรงๆแบบนี้แล้วก็พยายามฝึกกล้ามเนื้อสะบักด้านข้างกับกล้ามเนื้อต้นคอให้มันแข็งแรงขึ้นวิธีการก็คือกล้ามเนื้อสะบักฝึกยังไงให้ฝึกโดยเราไปยืนชิดกำแพงให้ได้แล้วก็พยายามให้คอเราตรงให้ได้แบบนี้แล้วก็ยกแขนขึ้นมาค้างแค่นี้ก็พอฮะแค่นี้นะประมาณสัก10วินาทีแค่นี้บีบสะบักเข้าหากันหรือจะยืดขึ้น สไลด์ขึ้นสไลด์ลงแบบนี้10ครั้ง เป็น1เซตแล้วทำสักเซต2เซตพวกนี้บ่อยๆแม้ว่าเราไม่มีอาการปวดหรือว่าเรามีอาการปวดก็สามารถทำได้นะครับ แต่เวลาทำอาจจะทำให้เรารู้สึกชามือมากขึ้นนะเป็นธรรมดานะครับถ้าใครที่ไม่เคยทำแล้วก็ถ้าใครที่เส้นประสาทไม่ค่อยดีพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้โอเคไหมไม่ยากนะครับอีกอันนึงที่ควรจะต้องทำคือฝึกกล้ามเนื้อต้นคอ กล้ามเนื้อต้นคอฝึกยากนิดนึงอาจจะต้องนอนเพราะว่าการฝึกกล้ามเนื้อต้นคอให้แข็งแรงเนี่ยมันจะต้องนอนวิธีการก็คือให้เรานอนหงายแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับเก็บคาง พยายามยืดฐานกะโหลกตรงนี้ให้มันขึ้นไปข้างบนแบบนี้ แบบนี้ค้างแล้วก็ยกคอขึ้น เราค่อยๆปล่อยลงแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมกล้ามเนื้อต้นคอมันเกร็งไปหมดเลยนะครับ กดลง ยกขึ้น ปล่อยลง2นะทำ10 ครั้งเป็น1เซตอีกที ใครเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจให้หน่อยนะครับ ผ่อน ไม่ต้องยกสูงนะครับไม่ต้องยกขึ้นมาขนาดนี้นะยกแค่ลอยจากพื้นจากเตียงนิดเดียว แล้วค้างไว้1 2 3 4 5แล้วก็ค่อยๆวางลง ที่สำคัญ อย่ากลั้นหายใจนะค่อยๆทำบ่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับถ้าใครที่อาการปวดมาเริ่มดีขึ้นแล้วก็เข้ายิมเล่นเวทอะไรได้ปกติเลยนะดังนั้นใครที่มีอาการชาอยู่นะสรุปได้ว่าอาการชาเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากเส้นประสาทแล้วก็หมอนรองกระดูกแต่ว่ามันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะดังนั้นถ้าใครที่มีอาการชาแล้วทำกายภาพบำบัดดูแลตัวเองแล้วยังไม่ดีขึ้นน่ะสิ่งที่เราต้องทำคืออาจจะต้องไปตรวจกับคุณหมอเนาะคุณหมออาจจะมีการฉีดยาหรือว่าอาจจะมีการ MRI เพื่อตรวจมากขึ้นแต่ว่าน้อยมากที่จะไปทำการผ่าตัดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีบางเคสที่ต้องผ่าตัดเนาะถ้าเราไม่อยากทำก็ให้ทำกายภาพบำบัดแบบนี้เนาะอย่าปล่อยให้ชานานเพราะมันจะทำให้เส้นประสาทมันมีปัญหาแล้วถ้าเผื่อมันมีอาการชามากนะครับมีอาการชามากมีอาการปวดมากมีอาการอ่อนแรงนะครับให้ไปพบแพทย์ก่อนเพื่อจะทำการตรวจประเมินว่าเส้นประสาทมันมีปัญหามากน้อยแค่ไหนโอเคนะครับประมาณนี้ครับใครมีคำถามถามได้เลยครับ
ค่ะมีคำถามว่ามีอาการชาตอนช่วงเช้าที่ตื่นหลังตื่นนอนนะคะคิดว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุอะไรคะ
จริงๆสาเหตุของการชาตอนตื่นนอนเกิดได้จากหลายสาเหตุอาจจะเป็นตอนช่วงที่เรานอนก็ได้นะครับหรือจะเป็นท่านอนที่เราไปกระตุ้นทำให้เกิดการกดทับของเส้นประสาทก็ได้เพราะว่าการนอนเราอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานมันก็จะทำให้มีอาการชาแต่สิ่งที่มันทำให้เกิดแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยมันถูก ทางเดินของเส้นประสาทมันค่อนข้างตีบมากแล้วการไปนอนแค่ท่าปกติเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นทำให้มีอาการชามากขึ้นก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับมันไม่ได้เกิดจากตัวเส้นประสาทอย่างเดียวเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกอย่างเดียวอาจจะมีเบาหวานมีความดันมีอะไรพวกนี้ก็ต้องคัดกรองออกไปด้วยเนาะแต่ว่า60-70% ก็จะเป็นของเส้นประสาทดังนั้นถ้าใครที่มีอาการแบบนี้แนะนำว่าก่อนนอนอ่ะต้องบริหารออกกำลังกายนะครับตื่นนอนก็ต้องบริหารอีกรอบเนี่ยอาการชาพวกนี้จะดีขึ้นโอเคนะครับโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่ LIVE นะครับหรือว่า LINE ของเราก็ได้นะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วกดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกันเรามีช่องทางในการติดต่อทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เลยนะก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับโดยเราจะ LIVE แบบนี้กันบ่อยๆในช่อง YouTube กับ Facebook เป็นหลักเลยนะครับก็มี อะไรนะเขาเรียกมีกิจกรรมดีๆของบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัด4สาขานะครับแต่มี3สาขาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร รามคำแหงแล้วก็ซอย24นะครับแล้วก็พระราม3กับนนทบุรีนะครับมีกิจกรรมรักษากายภาพบำบัดฟรี5ครั้งนะถ้าใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามพวกเราได้นะครับก็จะเป็นนักกายภาพบำบัดเองเลยนะครับที่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยให้บริการกายภาพบำบัดนะครับรับจำนวนจำกัดด้วยนะไม่ได้ให้บริการทุกคนนะแล้วก็ภายใน สิ้นเดือนนี้เดือนกันยาใช่ไหมครับก็ภายในสิ้นเดือนนี้ให้รีบสมัครเข้ามานะครับโดยการทักเข้ามาในแฟนเพจแล้วเดี๋ยวเขาจะส่ง เขาเรียกว่า คำแนะนำเนาะเขาเรียกว่าข้อตกลง ของการเข้าร่วมกิจกรรมถ้าใครอ่านแล้วโอเคก็สามารถทิ้งเบอร์โทรทิ้งชื่อแล้วก็อาการ ให้กับทีมได้นะครับแล้วเดี๋ยวทีมจะคัดเลือกแล้วก็จะติดต่อกลับภายใน7วันนะครับถ้าเผื่อว่าไม่มีการติดต่อกลับก็อาจจะไม่ได้สิทธิ์นะครับเพราะว่าตอนนี้คนไข้ติดต่อเยอะมากนะครับก็ เบื้องต้นสามารถปรึกษาได้ถ้าเผื่อเราไม่ได้รักษาก็ไม่เป็นไรก็ปรึกษาก็ยังดีโอเคนะครับประมาณนี้นะครับฝากด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้เตือนเร็วๆแล้วพบกันใหม่ LIVE หน้านะครับสวัสดีครับ